ทำเอาแฟนคลับช็อกไปตามๆกัน เมื่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือนักร้องสาวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต ที่เพิ่งถูกเนเงินเจตรินศรีสังแฟนหนุ่มที่คบหากันมาถึง 4 ปีทำเซอร์ไพรส์ด้วยการคุกเข่าขอแต่งงานไปกลางคอนเสิร์ตออนไลน์ เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา สร้างความปลื้มใจให้กับฝ่ายหญิงถึงขั้นมีน้ำตาแตกบนเวที เนื่องจากการแต่งงานถือเป็นความฝันอย่างหนึ่งของเจนนี่ที่จะทำให้ดีที่สุด แต่แล้วเมื่อกลางดึกเมื่อวานนี้ เจนนี่ได้โพสต์เฟซบุ๊กประกาศว่าวิวาห์ล่มเสียแล้ว บอกว่าขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่แสดงความเป็นห่วงและถามกันเข้ามาทำไมถึงช่วงนี้ไม่เห็นเนเงินเวลาไปคอนเสิร์ต ซึ่งเจนนี่บอกว่าตนเองและเนเงินพูดคุยกันมาสักพักแล้ว และตกลงกันแล้วว่าเราจะกลับไปเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพราะการเป็นเพื่อนกันคงเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราทั้งสองคน และเรายังสามารถรักษาความรู้สึกที่ดีต่อกันได้ การตัดสินใจครั้งนี้มีเพียงเหตุผลส่วนตัวในการใช้ชีวิตของเราสองคน ไม่ได้มีเรื่องอื่นที่ไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้อง เจนนี่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแฟนคลับทุกคนจะเข้าใจและยอมรับการตัดสินใจของเราทั้งคู่ เราทั้งคู่ต้องขอโทษทุกคนที่เพิ่งจะออกมาแจ้งข่าวตอนนี้ เราสองคนอยากใช้เวลาในการทบทวนและหาข้อสรุปร่วมกัน ตอนนี้โอเคทั้งสองฝ่ายแล้ว จึงขอใช้พื้นที่ตรงนี้แจ้งข่าวให้ทุกคนได้ทราบ จากนี้เธอจะตั้งใจทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด และจะสร้างความสุขให้กับทุกคนต่อไป รักและขอบคุณแฟนคลับทุกคน ด้านเนเงินก็ได้เผยแชทสุดท้ายที่ได้คุยกับเจนนี่ก่อนที่จะออกมาประกาศว่าเลิกรากัน โดยในแชทดังกล่าว เจนนี่แสดงความเป็นห่วงใยซึ่งกันและกัน พร้อมกับบอกว่ายังปรึกษากันได้ตลอด ต่อไปนี้ขอให้ดูแลตัวเอง ทุกคนที่บ้านจะยังเป็นห่วงเนเงินเสมอ ขอบคุณที่จบกันด้วยความเข้าใจ และสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา ก่อนที่จะโพสต์ข้อความประกาศเลิก ซึ่งเนเงินยังแสดงความเป็นห่วงด้วยการบอกว่าโพสต์อะไรก็คิดดีๆ อย่าให้คนมาด่าเจนนี่แรง พร้อมกับฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและกำลังใจด้วย